สถานที่ที่ร่มรื่นนะครับ เป็นสัปปายะเป็นสถานที่ที่เหมาะนะครับในการที่เราจะมาร่วม เสวนานะครับนะครับในนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทางในส่วนของ The Story นะครับอุทุมพรพิสัยนะครับที่ได้ดำริริเริ่มนะครับในการจัดให้มีนะครับ ซึ่งก็ทางในวันนี้นะครับก็มีทางในส่วนของ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ซึ่งเป็น สื่อมวลชนนะครับหรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเป็นภาคเอกชนต่างๆ มาร่วมงานกันมากมายหลากหลายก็ขออนุญาตกล่าวนำเรียนนะครับ เพื่อกราบสวัสดีในส่วนของทาง โตเฮา Sisaket นะครับ ทางแจ้งข่าว Sisaket นะครับ Sisaket 108นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเพจนะครับ แล้วแต่มื้อนะครับโปรดักชั่นนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านบ้านวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทนะครับ จาก Sisaket Province นะครับ จาก ห่องคำนะครับ จาก The Story อุทุมพรพิสัยนะครับ และทีมงาน SYSI นะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ รวมถึงท่านที่กำลังอยู่ระหว่างเดินทางมานะครับ ครับแจ้งข่าว Sisaket นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง อาจารย์นัทนะครับ ซึ่งก็เป็น ท่านเจ้าของบริษัท KN นะครับ Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งก็เป็นภาคเอกชนที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับนะครับ พร้อมกับทางบริษัท PJ Construction นะครับโดยซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับมูลที่บุญภาษาสงเคราะห์นะครับ แล้วก็ดูแลในส่วนของพุทธสถานฮ่องธรรมนะครับ อ๋อโทษครับพัชกรพูดชื่อเล่นเพื่อนนะครับพัชกรจันธรรมนะครับนะครับก็วันนี้ตัวท่านไม่ได้มาแต่ก็ได้ฝากขอบพระคุณนะครับ รวมถึง ฮะ อ๋อ ดูเหรอครับอ๋อสวัสดีครับผมพี่ใหญ่ครับนะครับนะ อันนี้ก็ผมมาทำงานนะครับ ไม่รับโทรศัพท์ผมเลยนะครับพี่นะครับก็ไม่เป็นไรครับ ก็สวัสดีทางท่านพระกรจันทร์ธรรมนะครับ ท่านก็ติดตามตลอดนะครับ เพราะท่านมีภารกิจหน้าที่ที่อยู่กรุงเทพแต่ว่าในส่วนของงานในพื้นที่ท่านก็ได้ติดตาม แล้วก็ให้การอนุเคราะห์ตลอดนะครับนะจากที่ท่านทุกท่านได้มาในวันนี้นะครับ ท่านผ่านมายังพุทธสถานทองธรรมมันก็จะเห็นป้ายนะครับ มีสตอรี่มีเรื่องราว มีความเป็นมานะครับผมก็ ให้ทุกท่านได้นะครับ หลังจากนี้ก็คงจะได้เป็นบรรยากาศดีๆเนาะเราได้ถกเถียงปราศัยวิเคราะห์แล้วก็ให้ข้อคิดเห็นกันนะครับนะเพื่อให้ได้ข้อสรุปเพื่อที่จะตกผลึกนะครับเป็นมรรคเป็นผลนะครับ ให้กับในส่วนของงานในที่เราจะให้รู้ตามวัตถุประสงค์วันนี้ต่อไปนะครับนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ผมก็ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่นี้แต่ก็เป็นผู้ดูแลนะครับในภาพใหญ่คือภาพของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ผมชื่อว่านายศราวุธ ทรงโฉมนะครับ เป็นนายอำเภออุทุมพรพิสัยคนที่ 51 นะครับนะครับ ปีนี้ก็จำไม่ได้แต่จำได้ว่า อำเภออุทุมพรพิสัยเนี่ยมีอายุครบ 112 ปีนะครับ ซึ่งเราก็จะจัดงานเป็นประจำทุกปีนะครับเขาเรียกว่าวิสุวะสงกรานต์นะครับนะครับ ในช่วงของน่าจะประมาณเดือนหลังบุญเดือน 3 ไปนะครับนะครับ เดี๋ยวต้นปีหน้าก็จะมีการจัดงานกันนะครับนะก็ยินดีนะครับให้ทางสื่อมวลชน หรือว่าทางเพจต่างๆเนี่ยสามารถที่จะลงเข้าไปทำข่าวหรือว่าสอบถามประวัติได้นะครับนะครับสำหรับอำเภอนี้นะครับก็เป็นอำเภอที่ 3 ซึ่งผมมาดำรงตำแหน่งนะครับอำเภอแรกนะครับ ผมก็อยู่ที่อำเภอเมืองจันทร์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นนายอำเภอ ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ที่อำเภอเมืองจันทร์เมื่อประมาณปี663นะครับ ผมอยู่ที่นั่นประมาณ 1 ปีกับอีก 3 วันนะครับนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอที่มีพระธาตุนะครับ พระธาตุเรียกว่าพระธาตุเมืองจันทร์นะครับนะพระธาตุนี้ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับนะครับ ผมมีบุญนะครับ ผมเป็นคนมีบุญนะครับ ส่วนใหญ่จะได้อยู่เมืองพระนะครับนะไปบรรจุเป็นปลัดก็ไปบรรจุที่นครพนมนครพนมก็มีพระธาตุนะครับ พระธาตุพนมนะครับนะแล้วก็มาเป็นนายอำเภอเนี่ยก็มาเป็นนายอำเภอที่เมืองจันทร์ก็มีพระธาตุเมืองจันทร์นะครับ อยู่ได้ปีกับอีก 3 วัน จากนั้นผมก็ไป บรรจุนะครับต่อโทษครับย้ายโยกย้ายไปที่อำเภอห้วยทับทันนะครับนะครับห้วยทับทันก็มีพระธาตุเหมือนกันเป็นพระธาตุที่ตำบลปราสาทนะครับนะก็เป็นพระธาตุ สาวพระธาตุชายของทางเมืองจันทร์และปราสาทแล้วก็มีตำนานเล่าว่ามีผู้ชายสร้างให้ ผู้หญิงมาสร้างให้ผู้ชายก็ไปช่วยผู้หญิงสร้างต่างๆแล้วก็เป็นอำเภอพี่อำเภอน้องกัน ซึ่งเมืองจันทร์และห้วยทับทันก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับนะครับ แล้วก็ผมก็อยู่ที่นั่นประมาณ 8 เดือนนะครับนะแล้วก็ได้มีโอกาสย้ายมาที่อำเภอ อุทุมพรพิสัยนะครับนะครับ การย้ายมาก็มันเป็นเรื่องของหลาย ๆ ปัจจัยประกอบด้วยกันนะบุพเพวาสนา หรือว่าพรหมลิขิตก็ตามนะครับนะครับ จากเหตุของเรื่องของน้ำท่วมนะครับนะครับที่ อะไรล่ะ ตำบล ของพระอาจารย์ที่ตรงนี้ครับ กล้วยกว้างนะครับนะกล้วยกว้างก็เป็นของพระชื่อพระคุณเจ้าเลยนะครับโทษครับ พระอาจารย์บุญสถิตบุญยังครับนะทาง พุทธสถานนะครับของที่ตำบลกล้วยกว้างครับนะก็ท่านทำเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะ ปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเดินรอบนะครับนะถ้าท่านใดได้ไปที่ตำบลกล้วยกว้างนะก็อย่าลืมไปกราบนมัสการพระครูสถิตบุญยังครับท่านก็จะพาเดินนะครับประมาณเกือบชั่วโมงครับนะได้รอบได้เรียนรู้ธรรมชาติศึกษาเกี่ยวกับเส้นทางธรรมะนะครับนะพร้อมกับมีป้ายในการเจริญสตินะครับ พร้อมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เนี่ยครับน้ำท่วมจากที่นั่นแล้วผมก็ตามท่านผู้ว่าวัฒนามานะครับที่นี่นะครับนะที่บ้านโนนแดงโนนม่วงก็ได้รู้จักวิถีชีวิต แล้วก็จนตัวเองได้มาอยู่ที่อุทุมพรพิสัยนะครับนะก็ผมมาบรรจุวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับนะครับ ถ้าครบ 14 กุมภาพันธ์ปีหน้าก็จะอยู่ครบ 2 ปีนะครับนะครับ ก็เป็นนายอำเภอที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวเยอะนะครับในของอุทุมพรพิสัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น น้ำแล้งน้ำท่วมนะครับนะครับ น้ำท่วมผมก็ได้มาลุยกับทางทุ่งชัยกับ ในส่วนของโคกจานนะครับนะครับ โดยตลอดนะครับ จน ป่วยครับ <laughs> จนป่วยเลยเพราะว่า ลุยน้ำแล้วก็ทำให้ร่างกายแล้วก็ทรุดโทรมไปนะครับนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ฟื้นฟูแล้วนะครับนะครับก็ยินดีมากๆนะครับวันนี้ทางสื่อมวลชนที่พี่น้องๆได้มาทำงานนะครับผมก็รู้จักหลายๆท่านนะครับนะครับ แต่เป็นสื่อหลักนะครับนะครับทางอย่างพี่โอเล่ใช่ไหมครับนะครับก็ได้รู้จักกันของทาง พี่บอสนะครับนะพี่บอสหลายท่านก็อาจจะทราบพี่บอสเดลินิวนะครับหรือจะเป็นส่วนพี่ของพี่พงษ์พัฒน์นะครับหรืออาจจะเป็นทาง ที่ทำข่าวอยู่ช่อง7ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับนะ ที่คุณเมียเพื่อนเสียนะครับนะครับพี่ ครับพี่สนอนะครับนะครับแล้วก็ ทาง ของสื่อของทางจังหวัดก็คือกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับนะก็รู้จักกันหลายท่านนะครับทั้งพิธีกรอาจารย์ชื่อดังดีเจหลายท่านนะครับก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนะครับก็ได้พึ่งพาอาศัยกันนะครับกับทางสื่อนะครับนะซึ่งในวันนี้ก็จากการที่ได้คุยกับน้องริวนะครับซึ่งก็เป็น ตัวหลักของทางThe Story อุทุมพรนะครับก็ทำให้ทราบถึงที่มาที่ไปเพราะว่าผมก็ตอนแรกว่าจะกลับบ้านพอดีวันศุกร์แต่พอดีเห็นหนังสือเนี่ยนะครับตัวแดงๆนะครับนะเอ๊ะอันนี้คืออะไรผมก็เข้าใจว่าเป็นเพจของส่วนกลางเพราะแต่ก่อนผมก็ดูทางโซเชียลมีเดียนะก็จะมีพวก The People นะครับหรือพวก สื่อ Story เราก็คงเข้าใจว่าอันนี้เป็นสื่อของกรุงเทพไหมนะครับก็เลยว่าเอ๊ะน่าจะมาจากกรุงเทพหรือเปล่าแล้วเขาก็ขยายแฟรนไชส์นะครับนะที่อุทุมพรแล้วก็แต่พอไปทราบมันก็เป็นอ๋อน้องเขาเป็นสื่อจากท้องถิ่นซึ่งมีความคิดที่ดีนะครับนะสร้างสรรค์ที่จะอยากทำให้คนรู้จักอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษมากขึ้นนะครับแล้วก็จึงดำริให้มีการจัดเสวนาขึ้นในวันนี้เพื่อทำให้เราได้ทราบถึงตัวตนที่ชัดเจนของเรารวมถึง การที่เราจะขับเคลื่อนไปยังไงรวมถึงการสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับระหว่างพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับให้เกิด การขับเคลื่อนนะครับพัฒนาอุทุมพรของเราหรือว่าในจังหวัดศรีสะเกษของเราก็ตามให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับนะครับเพราะตั้งแต่ผมมาอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นจังหวัดเดียวนะครับที่ผมไม่เคยมานอนค้างเลยนะครับนะก่อนที่ผมจะได้มาอยู่เนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่ขี่ผ่านไปผ่านมานะครับนะครับสุรินทร์ผมได้นอนแล้วบุรีรัมย์ได้นอนค้างแล้วโคราชก็ได้นอนแล้วนะครับอุบลก็ได้นอนแล้วอำนาจก็ได้นอนแล้วมีแต่ศรีสะเกษนะครับที่ขี่ผ่านไปผ่านมาเพราะว่ามันไม่มีอาจจะยังไม่มีคนรู้แพร่หลายว่ามีจุดดึงดูดอะไรบ้างนะครับนะครับผมก็ขี่ผ่านไปผ่านมาตลอดก็ขี่เป็นเส้น24บ้างไปเส้น26บ้างนะครับนะไม่ได้ลงแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนะจนนี่แหละตัวเองได้มาอยู่ก็ได้รู้ว่าในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะครับก็ยังมีสิ่งต่างๆที่น่าค้นหาแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะได้เผยแพร่นะครับเพื่อสร้างการรับรู้นะครับให้กับคนทั่วไปนะครับนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเคยทำงานกับท่านผู้ว่าวัฒนาพุทธิชาติครับท่านอดีตผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษท่านก็บอกว่าเนี่ยศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่เขาก็มีชื่อเสียงแต่ดั้งแต่เดิมเนาะว่าเป็นจังหวัดที่มีคนยากจนนะครับนะคนกินดินนะครับนะคนกิน